ตอนที่ 231 เรื่องในอดีต เมื่อเห็นเย่หลิงเฟิงดูมีสีหน้าที่ไม่มีความสุขโจโจจึงสไลด์ตัวลงมาจากสไลเดอร์แล้ววิ่งมาหาเขาหนูน้อยเอียงศีรษะถามเขาด้วยความสงสัยคุณลุงปากไม่ดีเป็นอะไรไปหรือคะ เมื่อเห็นหน้าลูกสาวตัวน้อยเย่หลิงเฟิงก็อารมณ์ดีขึ้นทันที เขาถามหนูน้อยด้วยรอยยิ้มว่าโจโจฉันถามอะไรหน่อยสิระหว่างฉันกับฉินเลี่ยใครสำคัญในใจของหนูมากกว่ากัน ขณะที่พูดเขาก็มองไปที่เธออย่างมีความหวังและพยายามส่งสายตาเพื่อบอกให้เธอรู้ว่าเลือกฉันสิเลือกฉันสิ ใครจะไปคิดล่ะว่าโจโจกลับตอบออกไปตามตรงเธอพูดออกมาโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยก็ต้องเป็นพ่อของหนูสิ คนหนึ่งเป็นพ่ออีกคนคือคุณลุงปากไม่ดีจะเอามาเปรียบเทียบกันได้อย่างไร เย่หลิงเฟิงรู้สึกเหมือนถูกแทงที่หัวใจอย่างไรอย่างนั้นมันทั้งรวดเร็วและรุนแรงช่างน่าเศร้าใจจริง ฮ่าฮ่า เขากุมไปที่หัวใจของตัวเองด้วยสีหน้าเจ็บปวดพลางส่ายศีรษะแล้วพูดว่าโจโจหนูพูดแบบนี้ไม่ได้นะหนูควรจะพูดว่าสำคัญพอๆกันสิ โจโจมองเขาเธอเม้มริมฝีปากแล้วพูดด้วยสีหน้าที่จริงจังว่าคุณลุงปากไม่ดีสอนให้เด็กพูดโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะอีกอย่างหนูอายุ5 ขวบแล้วหนูไม่ใช่เด็กน้อยอายุ3 ขวบสักหน่อย อย่าคิดว่าเธอเป็นเด็กน้อยอายุ3 ขวบที่จะหลอกได้ง่ายๆเย่หลิงเฟิงได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ่งรู้สึกปวดใจเข้าไปใหญ่ ทำไมลูกสาวตัวน้อยถึงไม่รู้จักพูดโกหกให้เขาดีใจบ้างนะมันช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆโจโจมองไปที่เขาแล้วเดินเข้าไปตบขาของเขาเบาๆหนูน้อยทำเป็นถอนหายใจเหมือนคนแก่แล้วมองเขาราวกับว่าเขาเป็นเด็กน้อยที่ไม่รู้จักโตคุณลุงปากไม่ดีลุงโตแล้วนะทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่หน่อยสิ เมื่อพูดจบหนูน้อยก็ส่ายศีรษะด้วยความระอาก่อนจะหันหลังวิ่งออกไป เฮ้อทั้งปวดศีรษะและปวดใจ เย่หลิงเฟิงมองตามหลังหนูน้อยไปอย่างน้ำตาตกไหนๆใครบอกว่าลูกสาวมักชอบออดอ้อนและสนิทกับพ่อแล้วทำไมลูกสาวของเขาถึงเอาแต่อ้อนคนอื่นกันล่ะ โจโจไม่รู้ถึงความคิดนี้ของเขาเธอเล่นอย่างสนุกสนานตลอดทั้งเช้าเมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงเที่ยงท้องของเธอก็ร้องอย่างตรงเวลายิ่งกว่านาฬิกาปลุกหนูน้อยวิ่งมาตรงหน้าเย่หลิงเฟิงพลางลูบท้องของตัวเองคุณลุงปากไม่ดีหนูหิวแล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่หลิงเฟิงก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ไปสิฉันจะพาไปกินของอร่อยๆห้ามใช้เงินเยอะเด็ดขาดเลยนะหนูกินได้ทุกอย่างขอแค่กินอิ่มก็พอแล้วโจโจไม่ลืมที่จะกำชับเขาเพราะเธอรู้สึกกลัวกับการที่เขาหน้าใหญ่ใจโตจริง ฮ่าฮ่า วางใจได้เลยเย่หลิงเฟิงตบไปที่หน้าอกของตัวเองและพูดว่าฉันรู้จักร้านหนึ่งที่ทั้งอร่อยและราคาถูกฉันจะพาหนูไปกินที่นั่นก็แล้วกัน มีร้านแบบนั้นด้วยหรือ โจโจเดินตามเขาไปอย่างอยากรู้อยากเห็นระหว่างทางหนูน้อยยังคงระแวงว่าเขาจะหลอกเธอหรือไม่ หลังจากที่เดินอยู่พักหนึ่งในที่สุดพวกเขาก็มาถึงร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งมันไม่กว้างเท่าไหร่แต่ภายในร้านกลับมีลูกค้านั่งอยู่เต็มไปหมดและมีกลิ่นของอาหารลอยคละคลุ้งไปหมด โจโจมองเข้าไปจมูกน้อยๆขยับฟุตฟิตหนูน้อยสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะพูดด้วยดวงตาที่เป็นประกายว่าหอมจังเลย ฉันบอกแล้วว่ามันอร่อยมากเย่หลิงเฟิงก้าวเดินเข้าไปข้างในเขาเดินไปนั่งที่โต๊ะเล็กๆในมุมหนึ่งอย่างคุ้นเคยขายาวๆของเขาดูงุ่มง่ามเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ได้ถือสาอะไรก่อนจะเริ่มสั่งอาหารเถ้าแก่เอาอาหารทุกเมนูมาชุดหนึ่ง เมื่อได้ยินแบบนั้นเถ้าแก่ก็ขานรับ โจโจเองก็นั่งลงตามเขาเมื่อได้กลิ่นของอาหารมันหอมจนน้ำลายของเธอแทบจะไหลออกมา ส่วนพวกชินเอ๋อต่างก็มองหน้ากันแต่สุดท้ายพวกเขาก็นั่งลงแล้วมองไปรอบๆด้วยความสงสัย เพราะพวกเขาไม่เคยมาร้านอาหารเล็กๆแบบนี้มาก่อน แต่กลิ่นของอาหารที่นี่หอมมาก อีกทั้งราคาของอาหารที่ติดอยู่บนผนังก็ยังไม่แพงอีกด้วยแต่ละจานราคาแค่ไม่กี่หยวนแถมดูจากปริมาณของอาหารแล้วก็ถือว่าเยอะมากด้วยเช่นกัน ลุงเย่ที่นี่ไม่มีปัญหาอะไรจริงๆใช่ไหมกินเข้าไปแล้วจะไม่ท้องเสียใช่หรือเปล่าฉินเป่ยถามอย่างไม่วางใจ เย่หลิงเฟิงกำลังจะตอบก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นไม่ต้องห่วงร้านของเรารักความสะอาดเราให้ความสำคัญกับอาหารทุกจานถ้าหนูหนูรู้สึกกังวลก็เข้าไปดูในครัวได้เลย เถ้าแก่เนี้ยพูดอย่างใจดีและผ้ากันเปื้อนบนตัวของเธอนั้นก็ดูสะอาดมากเช่นกัน ตอนนี้ฉินเป่ยรู้สึกอายเล็กน้อย เย่หลิงเฟิงยิ้มใช่แล้วที่นี่เป็นร้านอาหารที่ปรุงเองทั้งหมดอีกทั้งเถ้าแก่ก็ยังใจดีมากด้วยผ่านมาหลายปีแล้วยังไม่ยอมขึ้นราคาอาหารเลย พอได้ยินแบบนี้เถ้าแก่เนี้ยก็หันมามองเขาหลังจากจ้องเขาอยู่พักหนึ่งทันใดนั้นเธอก็จำเขาได้เธอจึงพูดด้วยความดีใจว่าพ่อหนุ่มเป็นเธอเองหรือไม่ได้เจอกันหลายปีเลยนะ เอ๊ะรู้จักกันด้วยหรือโจโจถามด้วยความสงสัย ใช่แล้วเมื่อก่อนพ่อหนุ่มคนนี้มากินอาหารที่ร้านของเราเป็นประจำเลยมื้อหนึ่งเขากินข้าวตั้ง10 กว่าชามหลายปีมานี้ฉันยังไม่เคยเห็นใครที่กินเก่งเท่าเขามาก่อนเลยแน่นอนว่าฉันต้องจำเขาได้เป็นอาย่างดีจริงสิพ่อหนุ่มฉันจำได้ว่าตอนนั้นภรรยาของเธอตั้งครรภ์อยู่ไม่ใช่หรือแล้วลูกนายล่ะได้ลูกชายหรือลูกสาว ลูกสาวครับเย่หลิงเฟิงหันไปมองที่โจโจด้วยดวงตาที่อ่อนโยนและรอยยิ้มที่แต้มอยู่บนใบหน้า เถ้าแก่เนี้ยหันไปมองตามก็เห็นเด็กน้อยตัวอ้วนกลมหน้าตาน่ารักแค่มองแวบเดียวเธอก็ตกหลุมรักหนูน้อยเสียแล้วดวงตาของเธอเป็นประกายทันทีช่างเป็นเด็กที่น่ารักน่าชังเสียจริงๆเธอเหมือนแม่ของเธอไม่มีผิดเพี้ยนเลยแล้วภรรยาของนายล่ะไม่ได้มาด้วยกันหรอกหรือ เมื่อได้ยินประโยคนี้แววตาของเย่หลิงเฟิงก็ดูเศร้าสร้อยลงเขาไม่ได้พูดอะไร เมื่อสังเกตเห็นความผิดปกติเถ้าแก่เนี้ยจึงรีบพูดขึ้นว่าเดี๋ยวฉันจะไปยกอาหารมาให้ก็แล้วกันรอสักประเดี๋ยวนะ โจโจหันไปมองเย่หลิงเฟิงเมื่อเห็นว่าสีหน้าเขาดูไม่ค่อยดีนักหนูน้อยจึงยื่นมือที่อบอ้วนออกไปและลูบหลังมือของเขาเบา ฮ่าฮ่า เย่หลิงเฟิงเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าลูกสาวของเขากำลังมองมาที่เขาด้วยแววตาที่ดูกังวลทันใดนั้นเขาก็รีบปรับอารมณ์ของตัวเองทันทีไม่เป็นไร เขาสูดลมหายใจเข้าช้าๆหลังจากสงบสติอารมณ์ได้แล้วไม่ต้องรอให้พวกเขาเอ่ยถามเขาก็เป็นฝ่ายเล่าให้ฟังแทนพวกเธอคงยังไม่รู้สินะเมื่อก่อนฉันทำงานอยู่ละแวกนี้และอยู่ใกล้ที่นี่มากฉันเลยพาหยาหยามากินอาหารที่ร้านนี้เป็นประจำขณะที่พูดเขาก็หันไปมองโจโจในตอนนั้นเธอตั้งท้องโจโจอยู่ปกติแม่ของเธอนั้นกินไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอเธอตั้งท้องเธอก็กินเก่งขึ้น นี่เป็นครั้งแรกหลังจากรู้ชาติกำเนิดของตัวเองที่โจโจได้ยินเขาพูดถึงอัญญาแถมเรื่องที่เขาเล่ามายังเป็นเรื่องตอนที่เธออยู่ในท้องของอัญญาอีกด้วยหนูน้อยจึงอดที่จะรู้สึกตื่นเต้นไม่ได้เธอตั้งใจฟังอย่างออกรสออกชาติ เมื่อได้ยินเช่นนี้หนูน้อยก็พยักหน้าและพูดขึ้นว่านั่นจะต้องเป็นเพราะหนูกินเก่งแน่นอนเลยที่แท้หนูก็กินเก่งตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วนี่เอง ขณะที่พูดเธอก็ไม่ลืมที่จะทำสีหน้าภาคภูมิใจออกมา เย่หลิงเฟิงขำกับคำพูดของหนูน้อยเขาลูบศีรษะของเธอพลางพูดว่าแม่ของโจโจก็พูดแบบนี้เหมือนกัน เมื่อเขาพูดถึงอัญญาโจโจก็กระพริบตาและอดไม่ได้ที่จะขยับเก้าอี้ตัวเล็กมาทางเขาแล้วยังไงต่อ เธออยากฟังต่อ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเป็นฝ่ายขยับเข้าหาเขาดวงตาของเย่หลิงเฟิงเป็นประกายดูเหมือนว่าเขาจะเจอความลับที่ช่วยให้เขากับโจโจได้ใกล้ชิดกันแล้ว เขากระตุกยิ้มที่มุมปากแล้วเริ่มพูดถึงเรื่องราวต่างๆของอัญญาให้เธอฟัง แม่ของหนูเป็นคนที่อ่อนโยนที่สุดและเข้มแข็งที่สุดในตอนนั้นฉันถูกตระกูลเย่ขับออกจากตระกูลแต่เธอก็ยังย้ายมาอยู่กับฉันอย่างไม่คิดย่อท้อต่อโชคชะตาทั้งที่เธอต้องประสบกับความลำบากมากมายแต่เธอก็ไม่เคยบ่นหรือกล่าวโทษฉันสักคำเธอช่างเป็นผู้หญิงที่ประเสริฐจริงๆขณะที่พูดนั้นน้ำเสียงของเขาก็ค่อยๆแผ่วลง โจโจอยู่ใกล้เขาที่สุดหนูน้อยจึงมองเห็นความคิดถึงในแววตาของเขาได้อย่างชัดเจน มือเล็กๆของเธอตบไปที่เข่าของเขาและพูดปลอบประโลมว่าไม่เป็นไรนะคุณลุงปากไม่ดีมีหนูอยู่ทั้งคนหนูสามารถตามหาป้าสะใภ้เธอหยุดชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อหนูสามารถตามหาร่างวิญญาณของแม่ได้พอถึงตอนนั้นลุงกับแม่ก็จะได้พบกันแล้ว ถึงแม้ว่าเธอจะดูไม่ชินกับการเรียกแม่แต่เธอก็พูดมันออกมาแล้ว พ่อบอกว่าแม่ของเธอยอมตายเพื่อที่จะคลอดเธอออกมาไม่ว่าเธอจะยอมรับลุงปากไม่ดีหรือไม่แต่เธอก็ยอมรับแม่ของเธอ เมื่อได้ยินแบบนี้ดวงตาของเย่หลิงเฟิงก็เป็นประกายเขาพูดด้วยความตื่นเต้นว่าจริงหรือ